โอ้ น้องเมย์ถ่ายหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ
โอเค
โอ้โห
โอ้ใหญ่มากตัวนี้สะใจ
ปลา ไปล่าน่ะ อันนี้ชื่อว่าล่าน่ะ
เออปลาละหนา
ล่าน่ะตัวใหญ่มากค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แล้วเขาจะไปเทไหนมันล้นแล้วค่ะทุกคนล้นน่ะ
ใช่มันล้นน่ะ
หุยปลาล้นแล้วไม่มีใครเอาปลาเลยค่ะ
เออโก
ปลาฟรีนะเนี่ยปลาฟรี
มาเด้อมาเด้อ
เขาลากปลาจากทะเลสาบค่ะทุกคน
โกยมาหน้าหน่อยเดี๋ยวโกยมาให้
อาจะเทแล้วมันล้นล้นกระบะ
ครูดาวหน่อยเลยเออโกยมาให้ครูดาวหน่อย
นี่มันล้นแล้วอ๋อเขาเอามาตั้งอยู่นี่จ้ะเพราะว่าถังที่สี่ที่ห้าล้นแล้ว
มาแล้วมาอีกแล้ว ล้นล้นกระบะแล้วค่ะ ล้นกระบะ
เยอะมาก เยอะมากทุกคนตื่นเต้นมากจ้ะ
เอาพี่พรเลือก ไม่เอาแต่นี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาดูปลากันเร็ว อ่าสวัสดีค่ะพี่กัญญาพักมาดูปลาฟรีค่ะพี่ อือหือ
ใคร
เนี่ยเขาแจกปลาฟรีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือค่ะของฟรีมีจริงในโลกนะจ๊ะ
มาตอน
มาเด้อ
นี่
คนไทยเยอะเลยเนี่ยเอากันใหญ่เลยเอาฟรีๆเลยนะคะไม่มีการซื้อขายค่ะ ฟรีๆเลยค่ะ มาจ้ามาจ้า
อ่ะ อำพรพอแล้วค่ะ ไหนดูซิเยอะยัง
ปลาสดๆลากออกลากออกมาจากทะเลสาบค่ะอยากมาเก็บด้วย
เอาละ
มาจ้า
ตั้นน่ะ
นี่จะให้ดูสดๆเลยนะคะปลา อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาเอาให้ดูเนาะไหนขอดูปลาตัวใหญ่ๆสดๆหน่อยเร็ว โอ้โหดูดิเนี่ยเอาไปกิน
อุ้ยมันใหญ่แล้วเนี่ย
มีไหมมีปลาตัวใหญ่ไหมคะ
มีมีตัวใหญ่นี่ไงเมื่อกี้ไง
อ๋อ
นี่เห็นไหม
อ่า
เออ
โอ้ดูสิ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ทั้งนั้นเลย
Hyvä, muistakaa koronavälit.
ปลาเป็นๆ <laughs> โอ้ยโคโรนา
Koronabileet.
โอ้ไอตัวเล็กเอาอีกไหม
แขกอยากไปสัมผัสบรรยากาศแท้เด้
ให้ครูดาวสักสอง
มาค่ะครูแขกมาเด้อนี่เห็นไหมปลา
ขอตัวใหญ่ให้ครูดาวสองตัว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บึ้งบ้องเลยอ่ะ
แชร์นะคะฝากแชร์ด้วยนะ Pinja ขอฝากแชร์ด้วยค่ะ ฝากแชร์คลิปให้ Pinja ด้วยนะ บรรยากาศสดๆเลยค่ะ ทั่วป้ายวาน้องโอม
วันนี้เยอะน้องแก้ว
ไม่มีบ้างนะวันนี้
บรรยากาศสดๆเลยค่ะ
ทำปลาเสร็จหรือยังคะคนเอาไปเมื่อวาน
เนี่ยเขาจะมีรถลากแบบนี้
ใช่ไหม
หมดหรือยังหมดแล้วใช่ปะ
มีไหมมีตัว
อันนี้คือว่ามันล้นล้นใน ล้นล้นมาจากเขาก็จะเอาไปฝังเนาะ
นี่ก็คือหน่วยงานหลวงนะคะ
เห็นไหมเนี่ย
หน่วยงานหลวงที่เขาเอาปลามาขึ้นให้ค่ะทุกคน
เขาบอกว่า
ปลาเยอะมากจะไปทำอะไรก็ได้นี่คือทะเลสาบนะคะทุกคนเพราะว่า คืออย่างนี้ฟินแลนด์จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะเนาะเข้าสู่ฤดูหนาวก็คือท้องอ่าทะเลสาบทั้งหมดก็จะ
จะ
กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทะเลสาบพวกนี้จะกลายเป็นน้ำแข็งปลาก็จะตายหมดเลยเนาะ อ่าเขาก็เลยลากปลามา เขาจะทำความสะอาดทะเลสาบด้วย วันนี้มีหมอกค่ะ สภาพอากาศวันนี้มีหมอก อันนั้นคือเป็ดนะคะ เป็ดค่ะ
นี้อ่า
ที่อยู่เต็มทะเลสาบ พี่ Pinja กลับเมืองไทยบ้างไหมคะ กลับปีหน้านะคะ กลับเมืองไทยปีหน้าเนาะ ปลาเยอะมาก ก็จะมีคนไทยมาเอา
สิ่งแวดล้อม
เจอพี่เมย์คนสวยด้วย พี่เมย์สวัสดีหน่อยเร็ว โอ้พี่เมย์
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น้อง Pinja เขาก็ทำคลิปน้องเมย์ก็เออสวัสดี
อันนี้ไลฟ์สด
ทักทาย ไลฟ์สดเออเบื้องนี้อันนี้อายนี่ออกเพราะว่ามันหนาวมาก แต่ตอนนี้มือแข็งมากเลยจ้ะ
ใครดู Pinja ในช่องนี้ก็ไปดูช่องพี่เมย์ต่อเด้อ มี Pinja ในช่องพี่เมย์ด้วย <laughs> สองช่อง สองช่อง <laughs> สองช่อง
บอกพี่ไก่ด้วย พี่ไก่ด้วย
<laughs> อ่ะใช่ไหม
เออนะพี่ไก่พี่ไก่
อ่ะสองช่องสามช่องเลย
เออพี่ไก่ด้วย
ช่องพี่ไก่ด้วยอ่ะ
ติดจมูกเนี่ย
โอ้ยติดเสื้อหนูก็ติดเหมือนกัน
อันนี้มามาโรงเรียนแล้วก็มาเอาเสื้อเขาบ้านโน้น
อืม ดูเขาได้ปลา หืม
เยอะมาก
Pinja ยังไม่ได้เอาสักตัวเลยค่ะ Pinja ถ่ายก่อน สวัสดีค่ะ มาดูปลาเด้อ ปลาฟรีประเทศฟินแลนด์ค่ะ ถ่ายให้ดูสดๆเนาะ
โอ้นี่เขาจะเอาให้พี่เหรอตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่เหรอ
เองเลยก็จะเอาไว้ให้พี่ทำไม
อ๋อแฟนเอาให้เอง หนูก็ว่าว่าเขา
เขาจะเอาเอง
เนี่ยค่ะ ก็จะมีคนมาเอาปลาฟรี
เมย์ก็มาเอา
ฟรีจ้ะ ปลาฟรีค่ะ น้องเนย
นี่ถ้าไม่เอาเขาจะเอาไปทิ้งจ้ะต้องขึ้นมาบนรถเข็นขนาดนี้เลย
ปลาฟรีค่ะ
เอาแบบว่าบรรยากาศ
ปลาฟรีปลา
จัดเต็ม
สดๆ
สดๆปลาฟรี
คลิปมากเลยอ่ะวันเนี้ย
เนี่ยพูดเนี่ยจ้ะป้าระยอนก้าโลยา
หนูก็ยังไม่ได้เลย
เมคุณแซ่ออนเมโน
แวะมาดูค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยกันอ่ะเป็นตะเกียบแม่ผู้หญิงไทย
เจ้าเหรอ
โอ้
อ่ะ เดี๋ยว Pinja จะขอ
ถ้าเกิดมาไม่ทันเดี๋ยวก็จะเอาไป
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว Pinja จะไปเอาของ Pinja มั่งเหมือนกันเลย ถ้างั้นเขาจะเอาไปทิ้งแล้ว
น้องเมย์เดี๋ยวเขาจะเอาไปทิ้งแล้วนะ
ไม่อันนู้นไม่ทิ้ง
พี่เมย์จะไปกับรถเขาใช่ไหมคะ พี่เมย์บ๊ายบายค่ะ
แล้วแต่น้องเมย์จะ
ไปขึ้นรถเขาเสยแหม
เขา
พี่เมย์จะไปกับเขาบ่บ๊ายบาย
มาถ่ายทำคลิปที่ในรถบรรทุก
ไปแล้วพี่เมย์ไปแล้วบัดที่นี่
เขาให้เวลาเอาอยู่จากประมาณสองสาม
นี่ค่ะเรือ
ไม่ได้เอามาเด้ออยู่นะ
มันจะมาจากมือ
อยู่จังหวัดรัฐ ตอนนี้สดๆร้อนๆ
Pinja ก็จะไปเอากับเขามั่งเหมือนกันนะคะ เอ่อ Pinja จะไปเอาเขามั่งเหมือนกันค่ะ
นกนกก็มารอ
ประเทศฟินแลนด์นี่ดีขนาดค่ะ แจกของฟรีทุกอย่างค่ะ ทานตะวันในป่าก็ปลูกแจกฟรีค่ะเนาะ ปลาก็แจกฟรีค่ะ ทุกอย่างฟรีหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย
กันถึงขนาดบน รถเครนกันไปเลย ให้เห็นสดๆร้อนๆไปเลยจ้ะ
เนี่ยเต็มเลย
โคตรโพมากมายกายกอง โอ้ย อยากยกไปเมืองไทยหลายครับ เฮ็ดปลาแดกปลาล่า
เป็นโรงงานประแดก
ไหนเขาจะเอาอันนี้ไปทิ้งเหรอ
แม่น้ำปงน้ำปลาเอาไปทิ้งค่ะอันเขาให้เวลาเราเอานะเขาหมดเวลาเขาจะเอาไปทิ้ง
อืม อืมอ่ะเดี๋ยว Pinja ขอ ขอ ขอตัวเอาปลาก่อนนะคะ เขาจะเอาไปทิ้งแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมเสียดายเสียดายค่ะ เขาจะเอาไปทิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยว Pinja ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะเนาะ เออ ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า ไปก่อนเด้อ ขอเอาตัวเอาปลาก่อน
เขาจะมีเวลาให้ไปเอา
เอาปิดจังไดบัดที่นี่
พอเราไม่ไปไหน
เออเดี๋ยวเออพอเรานี่ข้างบนนี้ปิดปุ๊บ
โอเคหรือยัง เดี๋ยวไปนั่งตำลัง
แล้วเดี๋ยวก็เราก็บอกว่า